เนื้อว่านทั้ง4นะครับที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม สาวรักสาวหลงนะครับไพดำนะครับแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ ดูนะครับ เป็นการทำพิธีครั้งแรกในวงการนะครับที่ไม่มีที่ไหนทำแน่นอนนะครับ แช่ประมาณไม่เกิน5นาทีนะครับ ความเชื่อนะครับสำหรับผมนะครับ แช่แล้วนะครับ ก็จะรวมมวลสารนะครับที่เป็นเนื้อว่านทั้งหมดนะครับ มาอยู่ในร่างกายผมนะครับ พายกุมารทั้งหลายก็ ไม่ว่าจะเป็นเนื้ออะไรก็ตามนะครับ จะรวมเป็นหนึ่งเดียว แล้วเมื่อไรที่ไม่ได้แขวนก็ยังติดตัวนะครับผม เดี๋ยวแช่สักครู่นะครับ ทั้งหมดเป็นพระแท้นะครับ ทั้งหมดเป็นพระแท้มาตรฐานนะครับที่มีการเล่นหากันนะครับ ดูนะครับผม การแช่มวลสารนะครับ ห้ามลอกเลียนแบบนะครับถ้าใจไม่ถึงพอนะครับ ใจไม่ถึงพอห้ามลอกเลียนแบบนะครับในการทำพิธีรวมมวลสารหรือว่ารวม เนื้อว่านทั้งหมดนะครับ นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ ว่านไพรดำนะครับเทวดาคุ้มครองนะครับผม สังเกตไหมครับว่า นี่ครับ องค์ไพรดำก็จะมีเหลือบในส่วนของสายแร่ทองคำนะครับนี่ครับ องค์ไหนที่มีสายแร่ทองคำมักจะมีบอลน้ำมันติด